สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวก่อสร้างบ้านวันนี้พามาชมบ้านชั้นเดียวไทยประยุกต์ บ้านป่าตาล BP19 ซึ่งส่งภาพมาจากทางเจ้าของบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดย BP19 จะเป็นบ้านขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และเป็นบ้านยกพื้นขนาด 1.5 เมตร เพื่อประโยชน์ในการพัดผ่านของลม ช่วยในการป้องกันความชื้น และยังช่วยลดปัญหาเรื่องของปลวกอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้น BP19 ยังมีจุดเด่นในเรื่องการออกแบบให้มีพื้นที่ระเบียงภายนอกขนาดใหญ่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ต่างๆ ได้อย่างสารพัดเลยค่ะ ซึ่งในหลังนี้ทางเจ้าของบ้านได้ตกแต่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่น่ารักลงตัวมากๆ และสำหรับภายในนั้นถึงแม้จะเป็นบ้านขนาดเล็ก แต่ก็ถูกออกแบบให้มีความโปร่งโล่งช่วยในการพัดผ่านของลมที่จะเข้ามายังตัวบ้านทำให้เกิดความเย็นสบาย และเพิ่มการไหลเวียนอากาศภายในบ้านอีกด้วยค่ะ ก็นับว่าเป็นบ้านอีกหลังที่มีทั้งความสวยงามด้านรูปทรง และฟังก์ชันการอยู่อาศัยที่ลงตัวมากๆ ทางบ้านป่าตาลต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้นำแบบบ้านไปก่อสร้าง และได้ส่งรูปเข้ามารีวิวค่ะ สำหรับท่านที่สนใจแบบบ้านสามารถติดต่อสอบถามตามที่ได้แจ้งไว้ท้ายคลิป และขอฝากติดตามการรีวิวบ้านหลังอื่น ซึ่งก่อสร้างทั่วประเทศได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ